ปากกาวิเศษครั้งที่ 19 มาแล้วจะมีชื่อใครบ้างไปดูกัน ใครที่มีชื่อตอนนี้จะบอกว่าโชคดีมากแน่ๆเพราะคิวยาวมาก ไหนใครชื่อน้องตังเมและน้องพันธุ์มีชื่อแล้วนะมารายงานตัวด้วย เผลอแป๊บเดียวปากกาวิเศษเดินทางมาถึง EP ที่ 19 แล้วไวมาก ใครมีเพื่อนชื่อน้องหมิงกับน้องแอนนาไปตามเพื่อนมาคอมเมนต์ให้พี่ป๊อปเลย พี่ป๊อปดีใจมากนะที่น้องๆทุกคนชอบปากกาวิเศษของพี่ น้องเพชรและน้องแชมป์เป็นผู้โชคดีแล้วนะมารายงานตัวให้พี่ป๊อปหน่อย และผู้โชคดีคนต่อไปได้แก่น้อง ไหนใครชื่อน้องซันสุมารายงานตัวด้วย เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน ขอกินซันสุรสสตรอเบอรี่และองุ่นก่อนนะนี่ชอบมากกลับมาคราวนี้แยกซองสะใจคนชอบองุ่นและสตรอเบอรี่แบบพี่มาก และยิ่งแช่เย็นนะยิ่งอร่อยมากหืมหอมสุดๆบอกได้คำเดียวว่านุ่มละมุนลิ้นฟินเวอร์หาซื้อง่ายด้วยซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาแค่ 25 บาทมีตั้ง 6 ซองจุกๆเลย กินเพลินมากหยุดไม่ได้เลยกินก็ไม่รู้สึกผิดเพราะว่าศูนย์แคลฟินมากเลยอย่าลืมไปซื้อมาลองกินกันนะปามาสุ่มชื่อกันต่อเถอะน้องกายและน้องปืนเป็นผู้โชคดีแล้วนะมาคอมเมนต์ให้พี่ป๊อปด้วยมัวแต่เมาเพลินเลยทุกคนเกือบลืมสุ่มชื่อปากกาวิเศษเนี่ยแต่ซันสุอร่อยจริงไหนใครชื่อน้องแตงโมและน้องหมีภูเป็นผู้โชค